ราตรี
พี่จ๋า
ราตรีราตรีจริงด้วย
พี่เสมา
ราตรี ไปอยู่ที่นี่ยังไงอะ หมายความว่ายังไง แล้วเป็นอะไรหรือเปล่าใครทำร้ายเจ้าหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นบอกพี่มา
พี่จ๋า
เป็นไงบ้างฮะ
ราตรีไม่รู้ ว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง วันนั้นราตรีออกจากบ้าน ราตรีถูกคนทำร้ายจนสลบ แต่พอราตรีรู้สึกตัว ราตรี ก็มาอยู่ในตำหนัก ของพระองค์ท่านสุริยราชันจ้ะพี่
พระองค์ท่าน
พี่เสมา พี่โกรธ พี่รังเกียจราตรีหรือเปล่า ราตรีไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น พี่จ๋าพี่ยังรักราตรีอยู่ใช่ไหม พี่ไม่โกรธราตรีใช่ไหม
ราตรี พี่จะโกรธเจ้าได้ยังไง เจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง และอีกอย่างหนึ่ง ราตรี ราตรีคือผู้หญิงที่พระองค์ท่านรัก และมอบหัวใจให้
แต่ราตรีไม่ได้รักพระองค์ท่านเลยสักนิด ถ้าพี่ยังรักราตรี ไม่โกรธไม่เกลียดราตรี พาราตรีกลับบ้านแล้วนะ ราตรีอยากกลับบ้านไปเถอะกลับบ้านแล้วนะ
กลับไม่ได้ พี่พาเจ้าไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ถ้าคนที่พรากเจ้าจากพี่ เป็นคนอื่น ที่จะไปฆ่ามันด้วยตัวพี่เอง แต่คนคนนี้คือพระองค์ท่านสุริยราชัน พี่ทำร้ายหัวใจของพระองค์ท่านไม่ได้ ราตรี
พี่พูดแบบนี้
พี่รักราตรีสุดหัวใจ
พี่หมายความว่ายังไง
แต่พี่ต้องยอมเสียสละ ให้กับองค์เหนือหัว ที่เทิดทูนไม่เหนือชีวิตของพี่เสมา พี่ทำร้ายหัวใจพระองค์ไม่ได้จริงๆพี่ต้องยอม พี่ยอมปล่อยราตรีให้มีความสุขกับพระองค์ท่าน พี่ยอมเสียสละ
ทำไม แค่พระองค์ท่านรับสั่ง พี่ก็จะทำตามใจเขา แล้วพี่ เคยนึกถึงใจราตรีบ้างหรือเปล่า ว่าราตรีจะคิดยังไง พี่ไม่รักราตรีแล้วใช่ไหม ทำไม พี่รังเกียจราตรีใช่ไหม
เพราะรักไง ถึงต้องยอมสละ ราตรีจะเป็นสตรีหมายเลขหนึ่ง ของพระองค์ท่านสุริยนาชันแล้ว
ราตรีไม่ได้ต้องการแบบนี้ ก็ได้ ถ้าความสุขของพี่ คือการได้เห็นราตรีไปเป็นสมบัติของคนอื่น ก็ได้จ้ะ ราตรี จะขอยอมทำตามใจของพี่ ราตรีจะยอมเสียสละตัวเอง เพื่อความสุขของพี่ แต่ราตรีอยากจะขอ ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ขอให้ราตรีได้อยู่ในอ้อมกอดของพี่ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว จะได้ไหมจ๊ะพี่
ราตรี พี่รักราตรีนะพี่ถึงต้องยอมแบบนี้
พี่เสมา
เมื่อหมด หนทางอุทธร
พี่ไม่รักราตรีแล้วใช่ไหม
เหมือนใคร เอาค้อนมาประเคน หมดสิทธิ์ จะบาย เบี่ยงเบน ความรัก กระเด็น ถูกเด้ง
ฉันอยากจะฟ้องกับมาเทพ ว่าฉัน มันเจ็บ ที่ใจ อยากจะร้องขอ ต่อใครใคร ก็หมดความหมาย เหมาะแม่น
ราตรี
อยากเป็นผี หนีมนุษย์ คิดแล้ว มันสุด จะเซ็ง
พี่รักราตรีนะ
ท่านมองช้างรู้หรือไม่ว่าราชบุตร
เกียรติท่านเหรอ
พี่เสมา
รู้เห็นเหตุการณ์
พี่จะคอยดูแลราตรีอยู่ห่าง
ราตรี
ไอ้เสมา
พี่อย่าทิ้งราตรีไปนะ
ฝ่าบาท
อย่าพี่ค่ะ
พระองค์ทรงได้โปรด ทรงได้โปรด
ไอ้แสงเอ่ยแสงเมื่อ
กูดูแล้วน่า ละอาย มาถูกมึงหมิ่น เชิงชายคิดแล้วไม่คลายเครียดเคร่ง มึงหุ้มเปลือก สวม ปลอก สองมึงมาหลอก ราชัน
ผมได้โปรด
โถ ไอ้มิตรไม่คิดสงสาร กูอยากจะผ่าน ล้อเล่น กูเสียความรู้สึก
พี่เสมา
โดยที่กูนึก ไม่ถึง
ฝ่าบาท
จะว่ามึงอยาก ก็กำกึ่ง
ฟังกระหม่อมฉันก่อน
เสมามึงนั้นเก่ง กูถูกมึงหลอก ออกลาย นึกแล้วลาย ตัวเอง
กระหม่อมไม่ได้หลอกพระองค์ กระหม่อมมีเหตุผลฟังกระหม่อมฉันก่อน ฝ่าบาท